ฉันเบื่อ ฉันเบื่อโลก เบื่อไอ้คนนั้น เบื่อไอ้คนนี้ ฉันจะทิ้งทุกอย่าง ฉันจะหนีความน่าเบื่อเนี่ยเข้าวัด นี่แก ฉันจะบอกอะไรแกหนึ่งอย่างนะ แกพูดเบื่ออย่างเงี้ยมารอบที่ 78 แล้วแกเบื่อโลก แกเข้าวัด เข้าวัด แกก็เบื่อวัดแกออกมาอยู่ข้างนอกโลก หยุด ที่ฉันเบื่อแกอีกคนนึงแล้วเนี่ยทำไมแกขี้บ่นขนาดนี้ เบื่อ แกต้องเข้าใจนะว่าความเบื่อมีสองแบบ เบื่อโง่กับเบื่อฉลาด เบื่อโง่ก็คืออยู่กับใครก็ไม่ได้นั่นก็เบื่อคนนั้นเบื่อคนนี้ คนที่เขาเข้าวัดจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เข้าไปเพราะหนีนะเขาเข้าไปเพราะเขารู้ว่าตรงนั้นน่ะมีปัญญารอเขาอยู่ คือสาระคือแก่นสารในชีวิต ไปเพื่อที่จะไปหาแก่นสาร อย่างที่แกเป็นเขาเรียกเบื่อโง่ อันนี้เบื่อโง่เหรอ คือถ้าอยากเบื่อฉลาดเนี่ยคือเขาต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสาระ แล้วคนที่เข้าวัดเนี่ยนะเขาไปเอาความรู้ในวัดมาปฏิบัติในชีวิตจริง ฉะนั้นคนเข้าวัดจริงๆอ่ะคือคนที่อยู่กับโลกได้อย่างสันติ ไม่ใช่หนีฉันยังหนีอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกเบื่อไม่ฉลาด
แต่ฉันไปวัดไปทำบุญนะ
ทำบุญส่วนบุญนะจ๊ะทำบุญไปเนี่ยแล้วก็กลับมายังมานั่งด่าคนนู้นด่าคนนี้ เบื่อนั่นเบื่อนี่ ไม่ได้ช่วยนะจ๊ะ <laughs> สาธุ